ในวันนี้นะฮะเราก็ได้ W124 คันใหม่เข้ามานะซึ่งคันนี้เป็นรถ FC ของเราฝากขาย นะซึ่งตอนที่ติดต่อเข้ามานะเราก็บอกเลยว่าไม่เอาได้ไหมนะคืออยากได้124แบบธรรมดานะขอ124ลงจำปาธรรมดาได้ไหมไม่ชอบแบบที่มาพร้อมของแต่งเยอะๆไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบอย่างเดียวนะราคามันสูงด้วยแต่พอได้เห็นคันจริงนะฮะอันนี้บอกเลยว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะยิ่งถ้าได้ลองขับด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้124ที่โดดเด่นและแตกต่างนะบอกเลยว่าคันนี้ซื้อได้เลย ครับช่องเสี่ย John 90 นะผมขอเพื่อนๆคนละ1 Subscribe เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเพจ Facebook ของพวกเรากลุ่ม Facebook พวกเรา Instagram TikTok ของพวกเรานะครับมีแล้วกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลความรู้ได้เลยในคลิปนี้จะเป็นรายการรถยนต์ฝากขายของเพื่อนๆ FC ของเรานะซึ่งที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะมันคือ Mercedes-Benz E-Class โฉม W124 ตัว E220 โค้ด C ซึ่งคันนี้ของแต่งของเขาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับจะเป็นลาย BRABUS แทบจะทั้งคันเลยขอบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า124เราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับแล้วก็เคยทำกรณีศึกษาไว้ในหลายๆคลิปด้วยนะเพื่อนๆก็กดเข้าไปศึกษาหาข้อมูลความรู้ความพิเศษของ124ที่ข้างหน้าตรงนี้นะมันมีอะไรบ้างอันหนึ่งมันเป็นรถที่ถือว่าค่อนข้างสวยนะสวยมากๆเลยอันนี้กล้าพูดเลยนะว่าในท้องตลาดด้วยกันเนี่ยนะคันนี้อยู่ในแรงกิ้งต้นๆเลยนะครับเรื่องความสวยงาม แล้วก็2นะคันนี้ของแต่งค่อนข้างท่วมค่อนข้างล้นนะครับเจ้าของเนี่ยเขาจัดทรงมาสวย แล้วก็พวกออปชั่นต่างๆลาย BRABUS เนี่ยนะเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามาว่ากัน แล้วข้อ 3 อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ 124 คันนี้ผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้ว จึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน มาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ก็เริ่มจากตัวไฟหน้าเลยนะ อันนี้เจ้าของเก่าเขาใส่ไฟหน้า US Spec มานะครับ ซึ่งจะเป็นแถบมุมส้มเล็กๆ ในลักษณะนี้นะครับ ก็ไฟหน้าของเขามีความสวยสดใสมากนะแล้วก็กระจังโลโก้ดาวลอยเนี่ยนะครับ มีความสวยงาม สภาพสีทั้งคันของคันนี้นะ ผมตีให้ประมาณ 98%นะครับสีมีความฉ่ำเงาสวยงามมากนะ แต่ว่าจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับ ตามสไตล์รถใช้งานไม่น่าเกลียด แล้วก็รวมถึงสี two-tone เดิมๆ แฟชั่นสมัยยุค 90 นะครับ คันนี้ก็ยังทำสีมาได้ถูกต้องตามเบอร์เขาอยู่ มาดูที่ด้านข้างของคันนี้นะครับ ตัว 124 คันนี้เลยนะ ก็ทรงไม่เดิมนะครับ มีการโหลดมาเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้จะเป็นสปริงของ Eibach นะครับ แล้วก็จับกับโช้คของ Koni ซึ่งเพื่อนๆที่เล่น 124 จะทราบดีนะครับ การ match 2 ยี่ห้อนี้สุดตารางมาก มาพร้อมกับล้อแม็กลาย BRABUS ขอบ 17 นะครับ ยางขนาด 225 4517 ซึ่งจะเป็นเส้นรอบวงตรงสเปคโรงงานนะครับ แล้วก็เป็นยางใหม่ปี 21 ทรงของคันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ายังพอใช้งานชีวิตประจำวันได้อยู่นะครับ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น ที่เกี่ยวกับช่วงล่างของคันนี้นะครับ จากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนะ เราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับ ก็เจอเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนั่นก็คือตัวถ่วงเพลากลางนะครับกำลังจะหลุดจะขาดแล้วนะก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะนอกนั้นเนี่ยยังสวยยังแน่นอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คที่เขาเบิกมาใหม่ แล้วก็บูชต่างๆ ลูกยางต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยสดมากนะ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็ดูไว้นะ เป็นบิลย้อนหลังที่เขาทำมาซ่อมบำรุงมาก่อนที่จะมาเจอ standard ช่องเรานะก็ไม่แปลกใจอะไรที่มันเจอข้อบกพร่องแค่นี้ มาดูประตูทั้ง 4 บานนะครับเนี่ย ตัวคิ้วรีดน้ำนะครับ ยังสดยังนิ่มอยู่เลยนะ แล้วก็รวมถึงพวกยางขอบประตูด้านนอกด้วยนะครับ สดสวยมากนะครับ อันนี้ก็ ผมว่าน้องๆ restoration เลยนะครับเนี่ยแล้วก็พวกตามซอกประตูนะ อันนี้ผมชอบมากนะ มีความแห้งความเหลืองเห็นไหม เดิมจากโรงงานนะครับ พวกสอนต่างๆ อันนี้อยู่ครบแน่นอน นะประตูไม่มีตก นะซึ่งอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะ เพื่อนๆคนไหนที่จะเอารถเก่าของเรานะครับ ไปฟื้นฟูสภาพสีนะขอความกรุณาอย่าไปยุ่งกับข้างในนะครับ ให้โชว์แห้งโชว์เหลืองแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการรักษามูลค่ารถของเรา มาดูห้องเครื่องของคันนี้นะครับเนี่ยตัวโช้คฝาหน้านะครับ ยังแข็งแรงมากๆอยู่ นะตัวแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับ อันนี้เขาติดมาใหม่แล้วนะครับ ก็ยังสวยมากอยู่เลย คันนี้ตัว W124 E220 นะครับ ก็จะมากับเครื่องยนต์รหัส M ตอง 1 ในตำนานนะครับ ขนาด 2.2 ลิตร ให้ม้าอยู่ที่ 150 ตัว จับเกียร์ออโต้ 4 สปีด นะคันนี้ที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ จากการตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนั้นเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างนี่ก็เริ่มจากระบบจ่ายเชื้อเพลิงก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือท่อน้ำมันที่ ถังเลยนะครับก็มีท่อเบนซิน2ตัวอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยไหวแล้วนะครับบวมอันตรายนะจัดการเปลี่ยนเรียบร้อยยางแท่นเครื่องนะครับเริ่มทรุดเริ่มไม่ดีแล้วนะจัดการเบิกใหม่2ตัวเรียบร้อยท่อ power แรงดัน นะครับเริ่มไม่ดีแล้วนะแล้วก็จัดการเปลี่ยนพร้อมกับเติมน้ำมัน power เข้าไปนะแล้วก็มีพวกงานเกี่ยวกับรั่วซึมนิดหน่อยนะครับก็จะมีสวิตช์ลูกลอยน้ำมันเครื่องนะครับตามรูปเลยนะแล้วก็ซีลข้อเหวี่ยงหน้าด้วยจัดการซีลให้เรียบร้อยแล้วนอกนั้นนะครับยังสวยยังดีอยู่เลยนะพวกระบบจุดระเบิดต่างๆนะครับแล้วก็ระบบอากาศระบบ coolant อันนี้เราไม่พบข้อบกพร่องอะไรมาเริ่มจากคานหน้าของเขาเนี่ยนะอันนี้เพื่อนๆดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับเวลาเราเลือกรถเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้คานหน้าที่เหลืองแห้งลักษณะนี้มานะครับคือประเสริฐมากดีมากๆเลยนะครับเนี่ยพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับกลมมากเลยนะแล้วก็พวกเบ้าโช้คแคสซีนะครับมีความแห้งเดิมมากๆนะซึ่งคันนี้ body คือดีมากๆคันนี้จะใส่ค้ำโช้ค124ตรงรุ่นมาด้วยนะครับซึ่งค้ำโช้คเนี่ยนะ ประโยชน์ของมันชัดๆเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นการเพิ่ม performance การขับขี่นะรถของเราเนี่ยจะขับนิ่งขึ้น อย่างรู้สึกได้นะครับยิ่งถ้าเป็นตัว6สูบนะจะยิ่งเห็นความแตกต่าง แล้วก็อันที่2นะนี่สำคัญมากๆเลยนะครับการใส่ค้ำโช้คเนี่ยมันจะกระจายแรงกระแทกซ้ายขวา นะมันเป็นการยืดอายุเบ้าโช้คเราให้อยู่นานยิ่งขึ้นนะครับดังนั้น124เดิมๆโรงงานนะครับเบ้าโช้คฉีกผมเห็นมาหลายคันแล้วนะเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่เบ้าโช้คยังไม่เป็นอะไรนะครับก็รีบหาใส่ให้เขาเพื่อนๆก็ดูนะพวกความแห้งความเดิมนะครับพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะมีความสวยงามนะอาจจะมีฝุ่นเยอะนิดหน่อยเนี่ยแล้วก็พวกหม้อพักน้ำเนี่ยเบิกใหม่หมดเลยนะครับท่อยางอะไรต่างๆสายพานนะครับสวยมากด้านท้ายของคันนี้นะครับก็มาเริ่มจากตัว โลโก้ BRABUS ก่อนนะครับเจ้าของเก่าเขาซื้อมาติดไว้นะแล้วก็ไฟท้ายแบบรมดำตรงรุ่นท่อไอเสียของ BRABUS นะซึ่งปลายท่อคันนี้นะเสียงก็ถือว่ากำลังดีนะครับมีความผู้ลากมากดีมีความสปอร์ตนะไม่ดังหน่วงหูจนเกินไปตัว พรม สักหลาดต่างๆนะครับอันนี้ใช้คำว่ายังนุ่มยังเนียนอยู่นะรถที่ไม่จอดตากแดดนะครับจะมาลักษณะนี้เลยนะนุ่มมากๆเลยนะครับเหมือนออกป้ายแดง เนี่ยแล้วก็พวกสามเหลี่ยมฉุกเฉินนะครับอยู่ครบ นะแล้วก็พวก สภาพห้องสัมภาระนะอันนี้คือเนียนมากดีมากนะครับยางขอบฝาท้าย อันนี้ถือว่ายังได้อยู่นะครับยังประมาณ 70% แม่แรงนะครับอยู่ครบเครื่องเสียงเบเกอร์นะครับอันนี้ใส่ซีดีผมว่าไม่น่าตรงยุคนะเบเกอร์ล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบสวยงามมาดูภายในของคันนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะใช้คำว่าโคตรสวยเลยมาเริ่มจากหน้าปัดก่อนนะครับหน้าปัดคือสวยมากใสมากนะปกติหน้าปัดมันจะเริ่มเป็นฝ้าเป็นคราบเชื้อราสีขาวเนี่ยแต่คันนี้ใสเหมือนป้ายแดงเลย นะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ยนะเขาใส่ไฟซีนอนมาดังนั้นคันนี้ผมแจ้งเพื่อนๆนิดนึงนะครับด้วยความที่หน้าปัดใส่ซีนอนโค้ดหลอดไฟมันจะโชว์แต่นี่เราแก้ปัญหาด้วยการถอดหลอดออกไปเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องโชว์นะอันนี้ก็ต้องแจ้งเพื่อนๆตรงๆซึ่งโค้ดอันนี้มันไม่ได้มีอันตรายต่อการใช้งานนะครับอันนี้แจ้งเพื่อนไว้ก่อนนะพวงมาลัยนะครับมีความสวยงามมากๆเพื่อนๆดูนะพวงมาลัยลักษณะนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องทำเองหรือมันมีขายสำเร็จรูปนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เพื่อนๆสายตรงมาช่วยกันคอมเมนต์แต่ผมเห็นพวงมาลัยลักษณะเนี่ยนะครับเยอะมากในพวก W210 นะครับที่ว่าเป็นตัว E เทพๆอ่ะ E 320 E 55อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เนี่ย ลายไม้นะครับไม่มีร้าวเลยนะหนังอะไรหุ้มใหม่สภาพใหม่หมดแล้วคอนโซล ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับมีความสดใหม่สวยมากอันนี้เป็น คอนโซลตัวนอกนะครับคันนี้เป็นตัวประกอบนอกนะดังนั้นการวางปุ่มลวดลายต่างๆนะครับมันจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะมาลักษณะนี้เลย นะครับม่านด้านหลังยังใช้งานได้ปกติ นะแล้วก็ central lock ทำงานได้ดีปกติ นะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆดูแอร์กลางนะครับถามว่าดูทำไมเพื่อนๆที่เล่น124ทราบดีนะแอร์กลางแตกหักชำรุดทุกคัน นานๆจะเจอคันที่สภาพ 100% แบบนี้นะรวมถึงแอร์ซ้ายแอร์ขวาด้วยนะครับ 100% หมดเลยนะคันนี้ไม่มีเก๊ให้นะครับก็จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะซึ่งจะมีตัวแอร์แบ็กให้มาแทน แล้วก็ แผงเกียร์ต่างๆนะครับเนี่ยหัวเกียร์ BRABUS นะครับใส่มานะก็มีความสวยงาม นะครับดูน่าขับน่าใช้เครื่องเสียงของ Alpine นะครับคันนี้ แล้วก็พวกเขี่ยบุหรี่นะใช้งานได้ดีหมดเลยนะไม่มีร้าวสักจุดเลย นะครับแล้วก็ตัวกระจกทั้ง4บานใช้งานได้จริงนะครับปรับกระจกมองข้างทั้ง2ฝั่งใช้งานได้ดีปกติ นำมาดูเท้าแขนเนี่ยตรงนี้ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น Memory Seat หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะเป็นสเปคนอกแล้วก็ตัวเปิดช่องเก็บของนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะชำรุดนะ เนี่ยมันจะมีหักนิดนึงนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับยังเปิดปิดได้ อันนี้เป็นงานทุกคันนะครับไม่ได้แปลกใจอะไร สภาพเบาะคู่หน้าของคันนี้คือสวยมากๆนะอันนี้ดูรู้เลยนะว่าเขาหุ้มมาใหม่แน่นอนนะไม่มีทางที่เดิม30 ปีจะสวยขนาดนี้ นะครับซึ่งเป็นการหุ้มที่ปราณีตนะครับหนังคุณภาพดีแล้วก็รวมถึงแผงประตูทั้งสองฝั่งด้วยปรับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกจุดเลยกุญแจนะครับเป็นแบบรีโมทมาให้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆสายตรงมาช่วยคอมเมนต์หน่อยว่า124ล็อตสุดท้ายอ่ะมันเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาเอามาทำทีหลังเพื่อนๆดูเนี่ยแม้แต่หัวหมอนปรับไฟฟ้านะครับก็ยังใช้งานได้จริงอยู่ดังนั้นความสมบูรณ์สวยงามของคันนี้คือสุดมาก เนี่ยพวก บังแดดนะ เพื่อนๆเบาๆนิดนึงนะพวกไฟต่างๆนะ อันนี้ไม่ติดแล้วไฟในห้องโดยสารนะครับก็ใช้งานได้ปกติ คุณดูห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับอันนี้ถ้าเป็นด้านหลังนะใช้คำว่ายังสวยอยู่นะครับอาจจะไม่ได้สวยประกวดเหมือนด้านหน้านะถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย เบาะหลังของคันนี้นะครับมันยังเป็นหนังเดิมจากโรงงานอยู่นะ30 ปี นะครับได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะก็คือไม่มีขาดนะครับไม่ช้ำไม่โทรมนะคันนี้ แต่ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยอันนี้เขาหุ้มมาใหม่ปราณีตเลยนะครับนี่แล้วก็พวกช่องใส่เอกสารนะครับอันนี้ไม่มีย้วยแล้วก็ผ้าเพดานสวยมากเสา A เสา B เสา C นะครับอยู่ในสภาพสวยเรียบร้อยไม่มีชำรุดแม้แต่1จุด นะแล้วก็แผงประตูด้านหลังก็เหมือนกันนะอันนี้ลืมแจ้งนะฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มใสอย่างดีเลยรอบคันนะครับติดมาใหม่เนี่ยแล้วก็พวกเท้าแขนนะครับอันนี้ก็ยังสวยยังนุ่มอยู่นะแล้วก็รวมถึงแผงข้างหลังด้วยนะชุดปฐมพยาบาลอยู่ครบหมดเลยโดยรวมนะครับห้องโดยสารของคันนี้นะถือว่าเกินนะเกินค่าเฉลี่ยไปไกลมากนะครับโดยเฉพาะด้านหน้า นะสวยปราณีตน้องๆ Restoration เลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็ไม่ไก่กานะได้โชว์ความสวยเดิมแห้งจากโรงงาน 30 ปีนะครับได้ขนาดนี้คือดีมากเลยดูที่การขับขี่ของคันนี้นะครับตู้124เนี่ยเอาจริงๆนะคือต่อให้มันเดิมๆเลยนะครับสเปคเดิมสปริงโช้คเดิมอะไรเงี้ยนะในสภาพสมบูรณ์นะครับมันก็เป็นรถที่ขับขี่ดีมากขับสนุกมากคันหนึ่งนะแต่ว่าคันนี้เลยนะ124 E 220นะครับย้ำว่าคันนี้เลยการขับขี่ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นกว่าเพื่อน ร่วมรุ่นในท้องตลาด มากนะครับมากอย่างมีนัยสำคัญ คันนี้นะช่วงล่างของเขาเนี่ยเขาจัดทรงเขาเซตมาแล้วซึ่งเป็นโช้ค Koni จับกับสปริง Eibach นะครับมันก็ทำให้รู้สึกสปอร์ตมากๆนะรถมันจะนิ่ง ขับขี่เฉียบคมมากนะครับมากแบบตกใจนะคันนี้ช่างยังบอกว่าตกใจเลยช่วงล่างดีมากเลยบวกกับเครื่อง M ตอง1ของคันนี้ด้วยนะซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆนะว่าเขาเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับ ไปจูนกล่องไป modify เครื่องหรือเปล่านะ124คันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตอบสนองดีมากๆดีเหมือนเราขับรถยนต์คันเร่งไฟฟ้ายุคใหม่เลยถ้าเพื่อนๆได้ลองขับคันนี้นะคือแตะนิดเดียวเนี่ย นะมันแรงเลยนะครับมันมีดึงเบาๆเลยนะแล้วก็รวมถึงช่วงล่างด้วยนี่ตอนที่เราเห็นครั้งแรกนะเอาแล้วแม็กขอบ17นะครับพร้อมกับยางเบอร์นี้แม้จะเป็นซีรีส์ตรงโรงงานก็ตามนะปกติ124เนี่ยขอบ16นะครับใหญ่กว่านี้ผมไม่ขับแล้วนะเพราะมันขับไม่สบาย นะครับขอบ17หรือขอบ18ก็ตามเนี่ย ถ้าพูดตรงๆเลยนะครับคือวิ่งเป็นควายเลยนะคือขับไม่ดีมากๆแต่พอมาขับคันนี้ที่มากับขอบ17นะครับอันนี้คือมันแตกต่างนะไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหานะครับช่วงล่างมีความนุ่มนวลบวกกับสปอร์ตได้อย่างลงตัวอันนี้ก็ต้องชมเชย Koni กับ Eibach ของเขาจริงๆนะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่อยากจะเซ็ตช่วงล่างนะครับอยากจะปรับแต่ง การขับขี่ของ 124 นะก็ดูคันนี้ไว้เป็นแนวทางได้เลย ส่วนเรื่องการซ่อมตามมาตรฐานของเรานะครับ อันนี้เจ้าของเก่านะเขาก็บำรุงรักษาดีมาตลอดนะครับ บิลก็ตามเท่าที่เห็นเลยนะเยอะมากๆนะครับ ก็มูลค่ารวมทั้ง Restoration นะครับผมว่าหลายแสน อันนี้ไม่รวมราคารถ นะครับพอเข้ามาหาเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะทำมาดีแค่ไหน คุณก็ต้องเข้า standard เรา ซึ่งรายละเอียดการซ่อมตามมาตรฐานเราก็มีตามนี้เลยนะครับคันนี้ถือว่าหมดไม่เยอะนะครับผ่านแบบง่ายๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่จะฝากรถเราขายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ คุณก็ต้องใจถึงนะครับ ซ่อมถึง นะเพราะว่าเราจะเน้นมากนะครับเรื่องคุณภาพ แพงนิดแพงหน่อยนะอันนี้ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ คนที่เล่นรถเก่าเนี่ยเขาทราบดีมันคุ้มกว่าซื้อมาปั้นเองเยอะนะอันนี้เราขายคนที่เข้าใจนะคนไม่เข้าใจก็ไม่ต้องซื้อ สรุปนะครับ W124 Code C E 220คันนี้นะก็ผ่านมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านแบบง่ายๆเลย ที่จริงก็ต้องใช้คำว่าเกินมาตรฐานมาไกลด้วยนะครับก็ความสวยงามบวกกับของแต่งของเขาเนี่ยนะก็ตามเท่าที่แจ้งในคลิปเลย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องแจ้งเพื่อนๆตรงๆนะว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา W124 ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่ใช่งานสักคันหนึ่งคันนี้บอกเลยว่าเกินความจำเป็นนะคันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ performance ที่โดดเด่นกว่านะฮะแล้วก็รวมถึงของแต่งที่ท่วมท้นสำหรับ W124 E 220 Code C Option จัดเต็มคันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเอาไปเลย 215,000 ซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอน เพราะผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าเกินมาตรฐานเรานะคันนี้คุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู แต่สำหรับเรานะ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะเพื่อนๆที่เล่นรถยุคนี้นะ รถเราซื้อมาเอง ปั้นเอง จัดทรงเอง Restoration ความสวยงามเอง ราคานี้ไม่ได้นะ